เริ่มแต่งหน้าตั้งแต่ตอนประมาณ4 ขวบ
ไม่เคยเขียนคิ้วเป๊ะขนาดนี้มาก่อน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Jinbababoo Channel เย้ ก็จะเป็น vlog นะคะ พาทุกคนไปดูการสอนแต่งหน้าโดยน้องแพรพาเพลินนะคะ ความเป็นมายังไงเราถึงได้ไปนะคะ ก็คือเราอะไปส่งชิงโชคเป็นตอบคำถามนะ ของธนาคารกสิกรใน IG ก็คือเขาถามว่าชอบลุคไหนมากที่สุดของสาวๆ BLACKPINK ในเพลงทุกเพลงที่ผ่านมานะคะ ซึ่งคำตอบของเรานะคะ ก็ตอบไปว่าเราชอบลุคของเจนนี่นะคะ ในเพลง As If It's Your Last นะคะลุคนี้ปิ้ง แล้วพอดีว่าเราก็โชคดีเว้ย คือเหมือนพนักพี่เจ้าหน้าที่นะคะ ก็ได้เลือกเรานะคะ แล้วก็ติดต่อกลับมาว่าเราเนี่ยเป็นผู้โชคดีได้ไปแต่งหน้ากับน้องแพรนะคะ ก็ดีใจมากเพราะว่าไม่ว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ BLACKPINK นะคะ เราก็จะชิงโชคหมดเลย แล้วปกติเป็นคนที่ดวงแห้วมากไม่เคยได้เลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยได้เป็นแบบ เหมือนใช้แต้มบุญอะถึงแม้จะไม่ได้เจอสาวๆนะ แต่ว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสาวๆเนี่ยเราก็ฟินหมดเลยนะคะ งั้นวันนี้เราก็จะพาไปดูตั้งแต่การเดินทางนะคะจนถึงไปแต่งหน้าเลยว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรในกิจกรรมบ้างนะคะ ไปดูกันนะคะ ไป let's go
เรดิโอ สื่อฝรั่งเศสเผย โมนาโกเตรียมเปิดตัวเทอร์รี่โซแลนในฐานะนักเตะใหม่ภายในวันอังคารนี้ อีกทั้งรูปประมาติด
ตอนนี้เราก็ถึงที่ตึก K Plus แล้วนะคะ เย้
ถึงแล้วล่ะได้ของเต็มเลย
แล้วเขาก็ใช่
ก็คือหนึ่งชิ้น
<laughs> ได้แมสนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงโควิดเนาะ ตอนนี้เขาก็เรียกเราแล้วนะคะ
ท่านจะได้เทคนิคในการแต่งหน้าสไตล์เกาหลีแล้วนะคะ ในช่วงท้ายค่ะ เรายังจะพาทุกท่านไปเป็นนางแบบนะคะ ได้โพสต์รูปสวยๆ ในลุคสาว BLACKPINK อีกด้วยค่ะองศารองผู้อำนวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะน้องแพรเชิญเลย เริ่มชอบแต่งหน้าตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
แพรเริ่มแต่งหน้าตั้งแต่ตอนประมาณ4 ขวบค่ะ ถ้าเห็นในคลิปตอนนั้นก็เริ่มเล่นเกมแต่งหน้าก่อนค่ะ แล้วก็ไปดูคลิปใน YouTube แล้วก็ เริ่มเอาเครื่องสำอางมาแบบป้ายๆมั่งเล่นตามที่เคยดูมาเนี่ยตอนนั้นที่ได้ไปลอนดอนแฟชั่นวีค ตอนนั้น10 ขวบค่ะ ก็ตอนนั้นไปเรียนแต่งหน้าที่อังกฤษก่อนค่ะ แล้วพอเรียน teacher ก็เลยชวนแพรไปแต่งหน้าที่งานนั้น
โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสอนแต่งหน้านะจ๊ะ ถ้าอยากรู้เครื่องสำอางตัวไหนทักหลังไมค์นะ ขั้นที่2แล้วก็ทาบำรุงหลังจากที่เช็ดทำความสะอาดแล้ว แล้วก็ลงรองพื้นเลยจ้า
ว่าถูๆ
ลงรองพื้นเสร็จแล้วก็ต้องปิดรอยดำที่ต้องการด้วยคอนซีลเลอร์
คือจะสบายผิวกว่าอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ลุคที่ออกมาก็จะจิ๋วกว่า
ต่อไปก็ลงแป้งคุมมันจ้า ตัวนี้ของ Too Faced ดีมาก คุมมันได้ทั้งวันเลย แล้วพี่เขาก็ contour กรอบหน้าให้ หน้าจะได้ดูเล็กๆ เราลงเป็น blush on เนื้อครีมของ Merrezca สีนี้สวยมาก ขั้นตอนต่อไปก็คือการเขียนคิ้ว ไม่เคยเขียนคิ้วเป๊ะขนาดนี้มาก่อน สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเราก็คือการลงตา แต่เราก็จะลงแบบนี้นะ ใช้สีขาวทั่วตาและก็หัวตา ใช้สีน้ำตาลเข้มที่หางตาและก็รอบดวงตา หลังจากนั้นใช้ตัวนี้เป็น glitter ลงข้างล่างนะคะ แล้วก็จบด้วยอายไลเนอร์วาดที่หางก่อนให้ยาวๆ ตาจะได้ดูโตๆ แล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าโลด สุดท้ายก็ลงลิปสติกนะคะของ Merrezca สีสวยมาก จากนั้นก็ลง tint ด้านในนะคะ เพื่อให้ดูเกาหลียิ่งขึ้น นี่คือ finish look นะคะ นี่แบบ Korea ไหนให้ดูแบบว่า
กี่คะแนน
detail นี่นะคะ ของเราก็ไปติดขนตาเพิ่มมานะคะแบบเราไปถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะนี่ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปขอน้องแพรถ่ายรูปกันนะคะ ไปขอได้เลยไหม ขอได้เลย เออเขิน
โทษนะคะ
หนึ่งสองสาม เขาให้รูปไปเลยนะทุกคนดูดิ
การแต่งหน้า
โอเค
ในลุค BLACKPINK ให้
ถ่ายคู่กันให้เลือกนะคะ เลือกเอาไปถ่าย
ที่คุณสนใจ
โอเค ต่อไป พร้อมโอเค จ้า ได้ โอเค โอเค จ้า โอเคพร้อม3 2 1ละค้างไว้ โอเค น่ารักอีกนิดนึง อยากยิ้มบ้างไหม ได้เลยโอเค อีกนะ เอาให้น้องยิ้มฝากไว้ก่อนนี้ นิดนึงโอเค แรงนะฮะ ไม่ได้เลย โอเคพร้อมนะบักโชว์สักหน่อยนึง โอเค หนึ่งละครั้งนิดนึง โอเคอย่างนั้นได้ แอคได้ ได้อยู่แล้ว3 2 1ละครั้งไว้นะนิดนึง โอเคเลยโอเคเลย นิดนึง นะ ลองมาเจอโอเคหนึ่งละครั้งไว้นิดนึง โอเค
น่ารักจังเลย
โอเค
น่ารัก ในที่สุดเราก็ได้เป็น BLACKPINK ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกกันแล้วนะคะ
นี่คือชมหน้า
ชมหน้าของพวกเรานะคะที่แต่งแล้ว <laughs> นี่คือแบบว่าแต่งแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็คือ BLACKPINK ที่สุดที่พวกเราทำได้แล้วนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ ไปให้ถึง BLACKPINK เลยนะคะ กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะคะ ลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat.